ไม่ตาหนู
คุณตา คุณตาคุยเอามันเทศ
คุณตาคุณมัน
โอ้
นะ
คุย
ดูหัว อุ้ยละออเนาะ
คุยไกลๆเจ๊กดิ
อุ้ยหัวใหญ่มากเลยดู
เนี่ยดูสิ
นะ มันเทศคุณยายปลูกไว้
บอยเมืองกรม
ไหนอีกโอ
ไม่ต้องเอาเสียมขุด
้
เห็นไหม
สะดวกแล้วเหรอ
ดอกอยู่เลย
ไม่ต้องเอาเสียมขุดเลยดู ดูหัวเขา
ไกลสละสละนะตาบ้านไทยไปเคยละอ
ดู เนาะ อุ้ย
ไกลโอ้ย
ที่เผาถ่านนะนี่ตรงนี้นี่เนาะตาเนาะ ดู
ไกลโอ้ยโล่งๆเออโอ้ยไปละอ
โอ้
เนี่ยเป็นพวงเลย
เออจ้อ
โอ้สะออน
อ่ะ
สะออนมันเทศ
เห็นไหมอ่ะ
ดู
เห็นไหม
ละออนเนาะตาโอ้ยหัวดู
เนี่ยตาดึงเอาดึงเอาเลยอ่ะ
เออโอ้
เนี่ยเป็นจุกๆเป็นพวงเลยเนี่ย
น้องนางก็อยากถอนเหมือนกันดู
เนี่ย เนี่ย
นะ
เนี่ย
อุ้ยดู นี่
เนี่ยพวงนึงเนี่ย
โอ้ยกี่ชาย
ตายดู
โอ้ยชายอยู่
ดูแขน
อ้าวนี่ก็เจ็ดเด้ชงอดเอง
ตาย หัว อุ้ยละออนเนาะ
หัวเยอะแยะ กลบไปก่อน
เน่ โอ้ตาย
กับรอเด้อติงงับบ
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวกรูตัวนี้ซีเอ็ก
น้ำกัดทัน
คำยกอันนี้หมูเน่
มันกวลใบกวล
นี่เตียด
บุญกวล
เอ้ยบานสีเตียดเนาะ
ต้มตัวเองนะ
ดู แค่นี้ก็พอต้มแล้วเหลือเฟือ
กินพรุ่งนี้เกี่ยวข้าว
นี่ <laughs> กินพรุ่งนี้เขียวข้าว
เอออันเป็น
อ๋อโนตา
โอ้โห
ข้างในสีเหลืองอันเนี้ย หน้าตา ดู นี่
เฮ้ยจังเตียนแม่ลองมือกันออก
เนาะ อ๋อโนตาเห็น
เฮ้ย
ดู
อัน กระจาย
สวย
กายมาหมดเต็มมา
<laughs>
เองมาใจปะ
กีตาตุกไอ้มีเฮงจะงันกีตา
เออ
อุ้ยหัวใหญ่ โนตาดูหัว
เนี่ย
นั่น เอ้ย
นี่ลักษณะก็
ดู นี่ก็ โห หลายกิโลแล้วนะเนี่ย
เออ
ก็ไล่กิโล ม้วนตะลงนี่
สามหัวเนี่ยสี่หัวเนี่ยก็ได้โลแล้วนี่
เอา
นี่ได้โลแล้วนี่
โอ้ยแกนี่โนตะนี่
โน้ใบบนกวนแล้ว
โนเอง
นี่โนในเตียดปั้น
โอ้2 กิโลกว่าเลยนี่
ปั้นมวยนี่
นี่แค่นี้ก็ได้โลแล้วนี่หนัก
อย่างนี้มันดำเป็นหนึ่งกรัม
ไม่เวียโตตาปีนี้เวียโต
อ๋อหนอเนี่ย
อำปีรวงเองกระตะลงเวียนเต็กเอง
จำเพกดำทำไมเตียด
โอ้ยเนี่ย
อ๋อฮะนะ
ตากัดมีเวียตาดำเม่นดิ
เออ
ទៅយកផាត់មកពីណាយាយ នេះលួចខានគៀនួយគុកដងថងយេលអ៊ិត
อยู่พันเวียตาดำ
ក៏យក នេះឯដាំណូនេះ
กัด
เอ้ย มันแค่บัญชีนี่
អូ
เตะ
มันแค่มันอยู่ណាเนี่ยក៏យាយដាំឯណូ
แค่ แค่จริง
เออเดือนกว่าได้กินแล้ว นะ ได้กินก่อนหน้าหนาวอีกเนาะ นู่น
กินเด้งหน้าตัดลูกกี่มือ
นี่
มือตูดก็นี่โมอัดถ้าตุกไอ้ทม
หัวใหญ่
อ่ะถือหน่อยสิ
ไม่ถือหรอก
ไหนละอ่อน ดู
ไป
ยังไม่หมดนะนี่
ยัง ไปกินอีก วันหลัง
เจริญเนาะ
โอ้ เนี่ย อันนี้งู
โอ้ย ใหญ่
น่ะ
นี่ ที่เผาถ่าน
ก๊อบเฮ้ย กับดอมตุกล้อตาสวัสดีครับ
โกยทางก๊อบเนี่ยนะ มันก็ขึ้น
ไอ้ตา
จีตะลง
ตะลง
เออ ตะลงโบราณ รถสรองโบราณ
หัวนี่ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ นี่ นี่ยังไม่หมด จะมาเอางวดหน้า นี่ นี่ อ๋อ โน่ แค่นี้ก่อนค่ะ